เอาละครับก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับใครที่รอนักรบนะก็สามารถมารับชมรับฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับว่าสกิลนักรบมันจะตึงขนาดไหนมาเริ่มกันเลยครับคุณผู้ชม แชแดมสกิลหนึ่ง เอ๊ะ แปลกๆนะ <laughs> ไม่ได้เล็กไปใช่ไหม แต่ผมว่ามันใหญ่กว่าใน PC นะ มันใหญ่กว่านะเว้ย <laughs> มันใหญ่กว่านะโอเคไปกันต่อคุณผู้ชมเมื่อกี้สกิลที่1นะ อันนี้สกิลที่2ครับผม ก็ดูใหญ่ดีนะ มันผลักได้ด้วยนะครับสกิลนี้ <laughs> มันผลักได้ด้วยนะ นี่ ให้ดูแบบภาพใหญ่เลยนะ เป็นสกิลที่2นะครับไปต่อครับ มีชื่อนะแม่น้ำ นองเลือด <laughs> สกิลไหนวะ อ่ะอันนี้สองหน้า ชื่อสกิลสองหน้าคุณผู้ชม อันนี้แม่น้ำนองเลือด นองหรือหนอง แม่น้ำหนองเลือดว่ะชื่อสกิล แม่น้ำหนองเลือดคุณผู้ชม ไปกันต่อครับ ใช้ได้ใช้ได้สกิลนี้ผมว่าดีเลยขนาดยังไม่ใช่ไทเหอนะครับ ยังใหญ่ขนาดเนี้ย คือแม่ง ใหญ่กว่าสกิลดาบอะคุณผู้ชม คือดาบไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ คือมันดีกว่าสกิลดาบอะอันนี้หน่อย หน่อยนิดนึง คือดีดี ดีเลย ไปต่อครับ เฮ้ยหอคอยเฝ้าระวังนะครับชื่อสกิลเมื่อกี้ อันนี้โคโคโปรโคโคโป โดโคโปพูดผิดนะครับเป็นสกิลพิษนะ โดโคโปคุณผู้ชม นี่เป็นไงใหญ่ไหม สะบึมสะบั้มไหม ผมว่ามันก็ใหญ่กว่าใน PC นะ นะฮะ ปั๊บ โอ้จังหวะเดียว จังหวะเดียว อันนี้ชื่อสกิลจังหวะเดียว ใหญ่ ใหญ่ยาวด้วยยันนี่อ่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง อันนี้ยังเป็นคลาสหนึ่งอยู่เลยนะคุณผู้ชม อ่ะอันนี้คือสกิลสุดท้ายของ คลาสหนึ่งแล้ว โอ้ยไม่แย่นะไม่แย่นะ โฮยอมกีระยอง <laughs> ชอบชื่อสกิลอ่ะคุณผู้ชม โฮมยอมกีระยอง แต่ก็ยังอยู่น้อยดูน้อยอยู่ดีเนาะสกิลเนี้ย ดูน้อยๆอยู่ดีนะ แต่ผมขนลุกนะว่าสกิล buff อย่าบอกนะว่ามันไม่มี buff โจมตี อย่าบอกนะมันไม่มี buff โจมตี แต่ skill นี้ล็อกเป้านะคุณผู้ชม skill นี้ล็อกเป้านะ เผลอๆอาจจะล็อกไกลนะคุณผู้ชมอันเนี้ย ไปกันต่อนะ การเปิดหลอดเลือดเฉยเลยว่ะ อันนี้เป็น buff เลือดเนาะ buff เพิ่มเลือดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ดงฮยองกระโด ดงฮยองกระโดครับผม skill นี้ เพิ่มป้องกันโอ้ ค่าพลังเพิ่มมาตั้ง 4,001 ไอ้ 41,000 คุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเพิ่มเยอะหรือเปล่า โอเคหมดแล้วนะครับ คลาส1จบเพียงแค่นี้ครับต่อไปจะเป็น skill ไทเหอของคลาส1แล้วนะครับ มา นี่ เป็นไง เป็นไง ซึม ซึม อันนี้เป็น skill ที่1ที่กลายเป็นไทเหอแล้วเนาะพอ เราจะได้ใช้ตอนเลเวล72นะครับ skill นี้ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ก็ใหญ่ขึ้นที่แน่น่าจะเป็น2ฮิตนะครับ เนาะ ไปกันต่อครับผม โอ้ใหญ่ขึ้นเยอะเลย กว้างเลยคุณผู้ชมยันนี่อ่ะ เป็น skill 86นะครับ skill นี้ โอ้ อันนี้93ปะ น่าจะเป็นไทเหอ93นะครับ ใหญ่ใหญ่ แต่ถ้าเลเวลไม่ถูกผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ ต่อไป อู้พิษจากแค่นี้ยาวมายันนี่เลยคุณผู้ชม แต่ยังไม่เห็น buff damage นะคุณผู้ชมยังไม่เห็น skill buff damage นะตอนนี้ ไปกันต่อ ฮะ แปลกๆนะ อันนี้ไทเหอแล้วนะ แป๊บคุณผู้ชม ขออนุญาตย้อนขึ้นไปดูก่อนไทเหอ เหอ อันนี้คือก่อนไทเหอสลับกันปะนี่ ดูดิ ไม่ต้องทำหรอกมั้ง skill เนี้ยไทเหอ โอ้โหโดน nerf อีกแล้วคุณผู้ชม อยู่ๆก็โดน nerf ว่ะ โดน nerf เฉย skill นี้ใน PC อย่างกว้างเนาะ อันนี้เมื่อกี้จิ๋วหลิวก็คือเต็มขึ้นนะครับ คนละอันไหมอันเดียวกันครับผม main นักรบมาก่อนผมจำได้นะ <laughs> ผมจำได้ คือ nerf เกินอ่ะ skill เนี้ย Nerf nerf เกือบจะดีแล้ว งั้นแสดงว่าเราต้องไปเล่น skill พิษแทนปะ skill พิษดูใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชม skill พิษใน PC ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ skill พิษ PC มันไม่ใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชม น่าจะเกิดการแบบ ปรับ balance ปะ หรือเปล่า เนาะ อย่างว่านั้น <laughs> พี่ครับอยากให้แนะนำอัพ skill นักรบควรอัพอะไรบ้างครับ เดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้ พี่เป็น main นักรบเก่า เท่าที่ดูมาถึงไทเหอตอนนี้ ยังบอกอะไรได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันอันเนี้ย skill เนี้ยจริงๆต้องอัพนะครับใน PC อ่ะแต่พอมาอยู่ใน mobile แล้ว ไม่ค่อยน่าอัพว่ะ แต่ก่อนที่จะเป็นไทเหอมันใหญ่ไงคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ แต่ skill เนี้ยเหมือนจะดีขึ้นเนาะเหมือนจะดีขึ้นนะครับ พอเป็นไทเหอแล้ว แต่ไม่รู้ว่าแอนิเมชันตอนใช้งานจริง มันจะหนืดเหมือนใน PC ไหมเนาะ ไปกันต่อคุณผู้ชม อันนี้ buff ตอนที่เป็นไทเหอแล้วนะครับ ไม่เหมือนกันรอของจริงใช่ต้องรอของจริงเท่านั้นนะ ตอนนี้ยังแบบบอกอะไรได้ไม่เยอะนะครับ buff จะมี2 buff จริงๆหรอ อันนี้เป็น buff ป้องกันนะครับ ถ้ายังไม่ทำไทเหอจะไม่มี cri นะคุณผู้ชม พอทำ cri แล้วพอทำเป็นไทเหอแล้วจะมี cri มาด้วยนะครับ แล้วก็ได้ป้องกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคุณผู้ชม ค่าพลังเพิ่มตั้ง60,000นะคุณผู้ชมดูดิ ไปกันต่ออ่ะอันนี้เป็นของคลาส2ธรรมะคุณผู้ชม skill ที่1นะครับ skill ที่1ของคลาส2ธรรมะนะ ก็ถือว่าใหญ่นะ ใหญ่กว่าใน PC เยอะเลยคุณผู้ชม ตอนเล่นใน PC ธรรมะก็ใช้ skill นี้เหมือนกันนะคุณผู้ชม ใช้นะ skill นี้ใช้นะ ไปต่อ โอ้ ใหญ่นะใหญ่แต่ว่าใน PC ผมไม่ใช้ skill นี้นะ ใหญ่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 ยาว <laughs> ไกลด้วยคุณผู้ชม เผลอๆจะเท่าธนูอยู่แล้วมั้งเนี่ย ยันนี่เลยนะ ต่อไป อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันทำ damage ตรงวงกลมนี้ก่อนแล้วก็ปาออกไปแล้วทำ damage ด้วยไหมนะครับในส่วนนี้ต้องรอดูของจริงอย่างเดียวอะ่ะคือถ้ามัน2ฮิตจริงก็ถือว่าเป็น skill ที่ว้าวซ่าเลยนะถ้าเอามาเรียง combo กันแล้วมันไม่หนืดเหมือนใน PC อ่ะ คือใน PC ที่เขาไม่ค่อยใช้ skill พวกนี้กันเพราะมันไล่ช้าเนาะ ไปกันต่อครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็น skill stun ปะ แต่เดี๋ยวมันจะมี skill ที่เอาไว้ awake ด้วยนะคุณผู้ชม มันจะมี skill ที่เอาไว้สะสม stack เลือดเนาะ แล้วก็มันจะมี skill ที่เอาไว้ awake stack เลือดนะครับ ไปต่อครับ โอ้ใหญ่เกิน ใน PC ว่าใหญ่แล้ว <laughs> คือเห็นแล้วอยากเล่นธรรมะอีกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเราก็เล่นสองฝ่ายซะเลยนะ คือใหญ่อะ แสบตาเลยคุณผู้ชม <laughs> คืออยากรู้เลยว่า2ฮิต3ฮิตกี่เป้าหมายอะไรเงี้ย ผมเลยอยากรู้เลยนะครับ นี่มันจะเกือบนินจา104แล้วปะ ซึ่งมันไม่ใช่ skill 104นะครับ อันนี้ ไปกันต่อครับ นี่104ที่แท้จริงอยู่ตรงนี้นะ อ้าว เหรอจริงปะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยแต่มันใหญ่ขึ้นนะคุณผู้ชม104ธรรมะโดนเปลี่ยน คือกลายเป็น skill รอบตัวเหรอ คือจริงๆ skill นี้มันเป็น skill ล็อกหัวนะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอดูตอนอาธรรมนะครับ อาธรรมมันไม่ได้ล็อกหัวอย่างนี้ปะวะ เฮ้ย อันนี้เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ คนเล่นมาหรือมะดีครับนักรบ เดี๋ยวรอดูคลิปนี้ให้จบก่อนก็ได้นะครับ อยากรู้ว่า skill นี้ทะลุไหมใน M ไม่มีเป้าให้ลง ไม่มีเป้าให้ลงมันต้องลงข้างหน้าดิเหมือน skill นี้ มันต้องโชว์เหมือน skill นี้สิครับ ถ้าไม่มีเป้าให้ลงเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยมันต้องเหมือน skill นี้ไว้คุณผู้ชม แล้วใน PC ถึงไม่มีล็อกหัวมันไม่ได้โชว์แอนิเมชันแบบนี้นะคุณผู้ชม มันไม่ได้โชว์อย่างนี้เชื่อผมผมเล่นนักรบมาก่อนคือมันก็จะปักตรงนี้เลย ผมว่าแปลกๆรอดูของจริงครับผมรอดูของจริง <laughs> อ่ะต่อไปเป็น อ่ะยังไม่หมด อันนี้เป็น skill สุดท้ายไหม อ่ะยัง อ่ะโอเค อันนี้เป็น skill ลากมาใน PC ก็ไม่ค่อยใช้เหมือนกันนะ skill นี้ โซ่ตรวนกวนใจนะครับ skill เยอะมากนักรบคุณผู้ชม เยอะมาก skill นักรบอ่ะคือเลือกใช้กันไม่หวั่นไม่ไหวอ่ะ ด้วยความที่มันมีอาวุธอย่างเดียวด้วยเนาะโล่มันมี skill เดียวอ่ะคือ133นะครับ อ่ะอันนี้สุดท้ายเป็น skill buff อมตะนะครับ buff อมตะที่ถ้าติดอมตะเราจะไม่สามารถโจมตีได้นะถ้าโจมตีปุ๊บอมตะเราจะหลุดเลยนะครับมาต่อไปนะครับเป็นของอาธรรมมาคุณผู้ชมเรามาดูอาธรรมกันบ้าง โอ้ ไม่น้อยหน้าว่ะ คืออาธรรมอะผมชอบ skill นี้นะ เท่ดีอะ เหมือน skill 165ของจอมยุทธครับผม เหมือนคลาส4ของจอมยุทธเลยเป็นไงล่ะโคตรใหญ่อ่ะ <laughs> โคตรใหญ่ แต่ผมว่าผมจะเล่นตัวหนึ่งเป็นอาธรรมนะครับแบบเล่นเป็นแบบหลักๆเลยนะแบบปั้นนักรบมาอีกตัวหนึ่งเลยอ่ะอีกจอหนึ่งเลยเอาเป็นอาธรรมเป็นหลักก่อนเนาะเพราะว่าผมเล่นใน PC เป็นนักรบธรรมะไปแล้วนะครับ ใช้ได้นะ skill นี้ คล้ายๆกันนะครับอันนี้คล้ายๆธรรมะอยู่ ไปต่อ อันนี้ควงว่ะคุณผู้ชม ควงแล้วก็แทง ถ้าเป็นธรรมะมันจะเป็น ควงแล้วก็ปาออกไปเลยเนาะปาแบบหมุนๆไปเลยนะครับ มาไปต่อคุณผู้ชม ไฮไลท์คือ skill เนี้ยผมส่วนตัวนะส่วนตัวผมว่าผมไม่ชอบ skill นี้ แอนิเมชันมันผมว่ามันแปลกๆมันดูโดดกว่า skill อื่นเกินไปแบบอะไรเอ่ยไม่เข้าพวกอ่ะนึกออกปะ แต่มันคือ skill keyword ของนักรบเหมือนกันที่เป็นอาธรรมเนาะ ว่า skill นี้มันสามารถดูดเลือดได้นะครับคุณผู้ชม เป็น keyword เหมือนกันนะครับในการแบบเอามาเล่นนะเอามาเวลอ่ะคุณผู้ชมแล้วใน PC skill นี้แบบกระจิ๋วเดียวนะพอมันอยู่ใน mobile แล้วแบบ อลังการงานสร้างอยู่นะ ไปต่อครับไปต่อ เท่เท่เนี่ยอันเนี้ย เป็นไงอาธรรมใช้ได้ปะ อาจจะมีร่ายนิดนึงนะครับ ร่ายแล้วก็ปล่อยหอกออกไปเนาะ แต่ธรรมะคือ กดแล้วออกเลยนะครับกด skill แล้วออกเลยที่มันแสงจ้าๆคุณผู้ชมเมื่อกี้ ใช้ได้นะใช้ได้นะ เนี่ย เห็นไหม เชื่อผมหรือยังมันต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยผมเห็น skill นี้อาทำมาตั้งแต่ตอนที่ Discord มันแจ้งเตือนผมเห็น skill นี้แล้วผมแบบเทใจไปให้อาธรรมแบบ 98% แล้วอ่ะคุณผู้ชม skill นี้โคตรเท่ เนี่ยผมชอบลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเท่อะอันนี้ส่วนตัวนะคุณผู้ชมแต่ว่า skill ดูดเลือดเมื่อกี้ไม่ชอบเลยว่ะคุณผู้ชม ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยวะ <laughs> อันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวนะ เท่ปะ มันคือ skill เดียวกับไอ ของธรรมะเมื่อกี้ที่มันลงหัวตัวเองเว้ยคุณผู้ชม มันเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าธรรมะปรับใหม่ลงหัวตัวเองแล้วทำให้แบบโดนมอนรอบตัวมากขึ้นอันเนี้ยผมว่า มันอาจจะ work เหมือนกันนะเว้ยคุณผู้ชม หรือเปล่านะมันอาจจะแบบ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยอ่ะนึกออกปะ <laughs> เห็นไหมอาธรรมดูดุดันสุดๆใช่ ดุดันสุดๆยกเว้น skill เนี้ยผมว่ามันแปลกๆนะ มันอะไรเอ่ยไม่เข้าพวกนะครับมันดูโดดเกินไปเนาะ มาไปกันต่อคุณผู้ชม เนี่ยขนาดโซ่ยังดูตึงกว่าธรรมะเลยคูโคตรเท่อะ แอนิเมชันแบบ โคตรเท่อันนี้ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ <laughs> รถดูดฝุ่นเฉยว่ะชื่อ skill ไปต่อ อันนี้เป็นอมตะนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ skill คลาส2ทั้งธรรมะและอาธรรมนะครับ ต่อไปจะเป็นคลาสเพลิงแล้วนะคุณผู้ชมเริ่มที่ คลาสเพลิงนะครับของธรรมะ เริ่มธรรมะก่อนนะครับ ธรรมะใน PC skill นี้โคตรสวยนะคุณผู้ชม มา mobile สวยไหม ทุกคนว่าสวยป่ะ skill เนี้ย แต่ผมชอบลายเส้นใน PC มากกว่าว่ะ skill นี้ใน PC มันทำออกมาดีกว่าเนี้ย ไม่รู้ดิ อันนี้มันดูสายฟ้าแบบ ดิจิมอนเกินไป <laughs> ไม่รู้ดิมันบอกไม่ถูกมันดูแบบ ไม่ค่อยสวยเหมือนใน PC อ่ะไม่รู้ดิมันสวยคนละแบบแล้วกันคุณผู้ชมแต่ผมชอบ ความสวยแบบใน PC มากกว่าเนาะขอพูดประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะ <laughs> ไปกันต่อครับ อันนี้เป็น skill 143วิแอนิเมชันมันเยอะกว่าใน PC นะ มีเยอะกว่าใน PC นะครับเนี่ย ทีแรกว่าจะเล่นธรรมะเปลี่ยนใจไปอธรรมดีกว่าเห็นไหม <laughs> แทงยับอ่ะปุ๊บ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  อ่ะต่อไปครับผม อ่ะอันนี้เป็น skill หนึ่งเดียวของ skill โล่นะครับ skill พุ่งเนาะ เป็น skill หนึ่งเดียวนะครับที่ใช้โล่ในการใช้เนาะ หมดแล้วนะครับคุณผู้ชม เป็นในส่วนคลาสเพลิงของธรรมะนะครับเรามาดูอธรรมกันดีกว่าคุณผู้ชม แทมทาดาแดมแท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 มแรม แล้วผมบอกว่าอย่างหนึ่งว่า skill นี้แช่แข็งด้วย ของธรรมะเมื่อกี้ที่เป็นสายฟ้าจะเป็นสกัดนะครับสถานะมัน สกัดจุดอ่ะ อันนี้แช่แข็งมอนนะครับ เท่ปะ เท่แล้วก็กว้างด้วย ล็อกเป้าล็อกหัวด้วยคุณผู้ชม เนี่ยผมอวยสุดเลยนะ <laughs> อวยอธรรมเลยนะคือใน PVP อ่ะโคตรเก่ง skill เนี้ย <laughs> ล็อกเป้านะครับล็อกเป้า ถ้า3ฮิตนะผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว แต่เราจะ120กันกี่โมงนะครับ ไม่รู้นะครับไปกันต่อ โอ้โหเนี่ย skill นี้ก็ดูเท่กว่าธรรมะ ธรรมะคือมันจะเป๋ไปเป๋ซ้ายเป๋ขวาเบ้ซ้ายเบ้ขวาอยู่ข้างหน้านี่เนาะ อันนี้คือแบบตรงๆนะครับแค่ เฉียงๆนิดหน่อยนะดูยาวกว่าเยอะเลยนะครับ <laughs> อาธรรมอวย 100% คือ เนื่องจากผมเล่นธรรมะใน PC มาแล้วนะครับ เพิ่งเล่นไปเนาะ พอมาใน mobile เลยอยากเล่นอาธรรมบ้างนะคุณผู้ชม คือไม่อยาก spoil อ่ะ มันคลาสสี่อ่ะคลาสสี่ธรรมะมันดีกว่านะ มันสวยกว่าคุณผู้ชมคลาสสี่ skill โจมตีของนักรบธรรมะมันสวยกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่าคลาสสี่ของอาธรรมมันเป็น skill ที่ปาหอกพุ่งออกไปเลยอ่ะ <laughs> แม่งไกลชิบหายเลยคุณผู้ชม คือปิ้วไปเลยแต่ว่าถ้าคลาสสี่ ธรรมะมันจะเป็นแทงหอกแบบ สีลุ้งนะครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ย คล้ายๆ skill นี่แหละคุณผู้ชม เนาะอ่ะมาดู skill สุดท้ายของอาธรรมกันดีกว่า ฟึมนี่เป็นสีเขียวด้วย ทำไมมันดู detail texture ลวดลายอะไรเงี้ย มันดูเท่กว่าธรรมะ <laughs> คืออันนี้ลำเอียงหรือยังไง คืออาธรรมผมว่า โอเค ผมเล่นธรรมะเอ้ยไม่ใช่ ก็ฮาเกิน พูดมาทั้งหมดสรุปเล่นธรรมะนี่ฮาเกินนะ ไม่ใช่นะ คือผมจะเล่นอาธรรมเป็นหลักก่อนนะคุณผู้ชม แต่ผมน่าจะเล่นธรรมะไปด้วยนะครับ เล่นธรรมะไปด้วยแหละ เพราะผมจะได้แบบเอามาอธิบายหรือว่าเอามารีวิวได้เนาะแต่เล่นหลักๆ น่าจะเล่นเป็นอาธรรมก่อนนะคุณผู้ชม เนาะ สวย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  คือยังไงอาธรรมก็กินขาดว่ะ mobile อะ skill คือแบบ ย้อนไปใน PC หน่อยหน่อยแล้วกันเนาะ PC ที่นักรบธรรมะได้ความนิยมมากกว่าอาธรรม คือ มันมาจากที่มันเล่นง่ายกว่านะครับ นักรบธรรมะมัน skill มันออกไวกว่าอาธรรมแบบหลาย skill มากๆเลยคุณผู้ชม มันเลยแบบ มีภาษีมากกว่าเนาะใน PC แต่พอมาเป็น mobile อ่ะ skill เราก็ไม่ต้องกดเองอยู่แล้วนะครับ มัน auto อยู่แล้วไงนึกออกปะ แต่ว่าจริงๆผมว่ามันก็พอๆกันทั้งสองฝ่ายเนาะแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับว่าใครจะไปฝั่งไหน อันนี้ผมก็แค่ มาแบบทำ preview ให้ดูว่า skill มีประมาณไหน แล้วก็เอาความเห็นของตัวเองที่มีประสบการณ์ มาเล่าสู่เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม preview นักรบน่าจะมีประมาณเพียงแค่นี้นะครับคุณผู้ชม เนาะใครจะเล่นอันไหนก็ ลองคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะว่าชอบ skill ธรรมะหรืออธรรมมากกว่ากันเนาะอยากรู้ความคิดเห็นของเพื่อนๆเหมือนกันนะครับว่าอันไหนดีกว่ากันนะโอยอันไหนก็มากกว่ากันนะอยากรู้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับคุณผู้ชมจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ